สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเรื่องของการแชร์หน้าจอใน Google Meet นะครับ แชร์หน้าจอยังไงให้ถูกต้องนะครับ แชร์หน้าจอยังไงให้เหมาะสมนะครับ สามารถใช้วิธีการตามคลิปนี้ได้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมีหน้าจอเล็กๆทางด้านขวามือนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับดูเป็นตัวอย่าง เวลาที่เราแชร์หน้าจอเรานำเสนองานนะครับ คนอื่นในที่ประชุม Google Meet นะครับจะเห็นหน้าจอของเราในรูปแบบไหนนะครับ ก็ตัวนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแชร์กันเลย เมื่อเราอยู่ใน Google Meet แล้วนะครับ ในเวลาที่เราจะแชร์หน้าจอนะครับ หรือว่านำเสนองานนะครับ ให้เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มนำเสนอทันทีนะครับ กดไปเลย จากนั้นนะครับ การแชร์หน้าจอจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ เริ่มกันที่รูปแบบที่หนึ่งเลยนะครับ คือการแชร์ทั้งหน้าจอนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราจะต้องเลือกหน้าจอที่เราต้องการแชร์อยู่นะครับ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์จอเดียวนะครับ ก็สามารถกดเลือกจอคอมพิวเตอร์ได้เลย จากนั้นนะครับ เราสามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลย โอเค ตอนนี้นะครับเราได้แชร์หน้าจอไปแล้วนะครับ ก็ทางจอเล็กๆทางด้านขวามือนะครับ จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะครับคนอื่นก็ได้เห็นการแชร์หน้าจอของเราเช่นกันนะครับ ก็สำหรับข้อดีของการแชร์ทั้งหน้าจอนะครับ การแชร์ทั้งหน้าจอนะครับ เป็นการแชร์ที่ค่อนข้างง่ายเลย คนที่เข้าร่วมประชุมจะเห็นหน้าจอของเราทั้งหมดเลย รวมไปถึงทุกการเคลื่อนไหวในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะกดอะไรนะครับ จะกดไปที่หน้าไหน คนในที่ประชุมนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราทั้งหมดเลย แต่ก็ต้องมีข้อระมัดระวังนะครับ คือคนอื่นนะครับอาจจะเห็นความลับบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นการแชร์ทางหน้าจอนะครับ เมื่อเรานะครับ present งานเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะหยุดแชร์ เราสามารถกดปุ่มหยุดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่ Google Meet นะครับ และกดหยุดนำเสนอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสองวิธีเลย โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูการแชร์ทางหน้าต่างกันนะครับสำหรับการแชร์ทางหน้าต่างนี้นะครับ เป็นที่นิยมมากสำหรับการ present งานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะ เมื่อเรากดแชร์หน้าต่างนี้นะครับ เราก็เลือกหน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งที่เราต้องการจะแชร์นะครับ เพราะว่าการแชร์แบบหน้าต่างเป็นการเลือกเนาะว่าเราอยากจะแชร์โปรแกรมไหนให้ในที่ประชุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม PowerPoint โปรแกรม Word นะครับ หรือว่าจะเป็นการแชร์วิดีโอและการแชร์เว็บไซต์เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ ก็เลือกโปรแกรมที่เราต้องการจะแชร์ไปเลย ผมเลือกเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วกันนะครับ นี่นะครับ จากนั้นกดแชร์ ก็ข้อดีของการแชร์แบบหน้าต่างนะครับ เมื่อเราเลือกแชร์โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง จากตัวเลือกที่ผมแชร์จะเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome เนาะ คนในที่ประชุมก็จะเห็นเฉพาะโปรแกรมที่เราได้เลือกแชร์ไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเปิดโปรแกรมอื่นนอกเหนือจากโปรแกรมที่เราได้แชร์ไป หรือว่าเราอยากไปดูข้อมูลเพิ่มเติม อาทิเช่นนะครับ เราเปิด Word ขึ้นมาปุ๊บ อ่า ในลักษณะนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าคนที่รับชมการแชร์หน้าจอของเรานะครับ เขาจะไม่เห็นว่าตอนนี้นะครับเราได้เปิด Microsoft Word แล้วนะครับ เขาจะเห็นเฉพาะโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งที่เราเลือกแชร์เพียงเท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เหมาะอย่างมากนะครับสำหรับการพรีเซนต์งานนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแท็บอื่นในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ อ่า ในลักษณะนี้เนาะ เปิด Shopee นะครับ คนอื่นที่รับชมการแชร์หน้าจอของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเราได้เปิดแท็บอื่นในลักษณะนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแชร์แบบหน้าต่างเนาะ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากให้คนที่รับชมการพรีเซนต์งานการแชร์หน้าจอของเรานะครับ เห็นเฉพาะแท็บใดแท็บหนึ่งในเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้นนะครับ สมมติว่าอยากจะให้เห็นเฉพาะแท็บ Shopee นะครับในลักษณะนี้ไม่อยากให้เห็นแท็บอื่นด้วยนะครับ เราก็สามารถใช้วิธีการแชร์แบบแท็บได้นะครับ อ่าไหนลองกดเข้าไปที่การแชร์แบบแท็บเลย โอเคครับ การแชร์แบบแท็บนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับเพียงหนึ่งแท็บในเบราว์เซอร์ Google Chrome ที่เราต้องการจะแชร์นะครับ สมมติว่าเราจะแชร์แท็บเฉพาะ Shopee ในลักษณะนี้เนาะ อ่า แชร์เฉพาะแท็บในส่วนของ Shopee นะครับ จากนั้นกดแชร์ปุ๊บ คนที่รับชมวิดีโอของเรานะครับ ก็จะเห็นเฉพาะเว็บไซต์ของ Shopee นะครับ เมื่อเรากดไปที่แท็บอื่นนะครับ หรือว่ากดเว็บไซต์อื่น คนที่รับชมการแชร์ของเรานะครับ ก็จะไม่เห็นว่าเรากดไปที่แท็บอื่นแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราสามารถเปิดแท็บไหนก็ได้ คนอื่นก็จะเห็นเฉพาะแท็บที่เราแชร์เพียงหนึ่งแท็บเท่านั้น โอเค ก็การแชร์หน้าจอ สาม แบบนะครับ จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อที่จะรองรับการใช้งานสำหรับผู้ใช้ Google Meet นะครับ เพื่อนๆ ก็เลือกใช้งานให้เหมาะสมในการพรีเซนต์งานนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการแชร์หน้าจอใน Google Meet นะครับ ไม่ได้ยากเลย หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ